ว้าว Oh my god เป็นยังไงครับลาย เตรียมหยอดกระปุกออมสินไว้ได้เลยนะครับ โชคเก้าชั้นด่าง สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามพี่เลผ่านช่องทาง YouTube นะครับ จเร รีแลค นะครับ โอ้ เมื่อคืนพี่เลโหลด คลิปสดึกมากเลยครับ ประมาณเที่ยงคืนเนาะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่ได้ติดตามพี่เลน่าจะจำ ตะกร้าใบนี้ได้นะครับ มันเป็นตะกร้าเมื่อคืนนี้เองนะครับ พอดีตื่นเช้ามาพี่เลก็ มาดูรายละเอียดต้นไม้อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่บอกว่าเพาะแปดเม็ดนะครับ เกิดห้านะ เกิดห้าเมตรนะครับ เผือกไปซะสอง นะฮะ อันนี้คือเผือก แล้วก็ที่มีผลงานหรือที่ไปต่อได้แล้วก็ด่างด้วยนะครับ ก็คือ สามต้นนี้อ่านะครับ อันนี้คือ ตะกร้าที่เราทำคลิปกันแปด เม็ดนะครับแปดเมล็ดอ่าทีนี้ส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือที่พี่เล่ เอามาใส่อีก กระบะหนึ่งนะครับ จริงๆมีอีกสอง <laughs> เดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวไล่ให้ดู เดี๋ยวไล่ให้ดู อ่าเดี๋ยวพี่เลเอามายั่วเบาๆนะครับ โอ้โห เป็นไงครับใบนี้ <laughs> อันนี้ใบแรกนะครับ ใบแรกใบแรก อืม แต่ละต้น ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย นี่แหละครับเพื่อนๆอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่า ทำไมเวลาเรา ซื้อต้นไม้เนี่ย อ่ะ ถ้ามีงบ กัดฟันอีกนิดนึงนะครับได้ไซส์ที่แบบ เอามาตั้งแม่ได้เนี่ยฮะเหตุผลมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เอามายั่วๆมายั่วๆ <laughs> ติดตามพี่เลไว้นะครับเดี๋ยวจะเอามา คัดลายสวยๆมา ให้เพื่อนๆเลือกเนาะ ในราคาที่จับต้องกันได้นะครับ อ่ะโอเคครับนี่คือสภาพของเอ่อ เมล็ดของโชคเก้าชั้นนะครับ ที่ใช้เวลา ห้าสิบตอนนี้ก็ห้าสิบสี่วันนะเนาะพอดีเมื่อวานพี่เลแกะ วันที่ห้าสิบสาม ซึ่งเราจะเห็นความแตกต่างนะครับโอ้โห สภาพต้นดูโตต่างกันเยอะเลยครับ เหตุหนึ่งนะครับปัจจัยหลักเลยน่าจะเป็นเรื่องของเครื่องปลูกก่อน กระถางนี้พี่เลใช้ ดินผสม ที่เหลือจาก จาก จากต้นไม้เก่า เนี่ย ที่ มันมีความละเอียดนะครับ เก็บ ไอ้โน่นผสมไอ้นี่ <laughs> เหมือนจะเสียดายนะครับด้วยความที่สภาพเครื่องปลูกยังดีมีเพอร์ลงเพอร์ไลท์อยู่เนี่ย ห้าสิบสี่วันได้สภาพแบบนี้มา ส่วน ตะกร้านี้ ใช้ ขุยมะพร้าวสับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมอะไรเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดินฟูสวยมากครับสวยมาก อ่ะ ส่วนกระถางนี้นะครับอันนี้ผสมผสานกัน อ รองก้นด้วยมะพร้าวสับชิ้นแบบนี้ฮะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ย เป็นเรื่องของขุยมะพร้าว นะครับแล้วทับหน้าด้วย มะพร้าวสับแบบนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็มีในเศษของพวกวัสดุปลูกอย่างอื่นผสมเช่น พวก อินทรีย์วัตถุนะครับไม้ผุ แล้วก็มีหินภูเขาไฟบ้างเล็กน้อย นี่ออกมาต่างกัน เนี่ยครับ หนึ่งฝัก ของ โชคเก้าชั้นด่าง เราสามารถผลิตต้นไม้ได้ หลักร้อยเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต้นแม่เขานะครับ นี่คือต้นแม่ โชคเก้าชั้นด่างที่พี่เลทำคลิปไปนะครับถ้าจะสังเกตว่าฝักแรกที่เกิดก็คือบริเวณนี้นะฮะซึ่งตอนนี้เอาไป ขยายพันธุ์หมดละแต่ทีนี้เพื่อนๆลองมาดูครับ นี่ ทยอยมา ทยอยมาครับ ก็เหลือแค่ว่าจะติดฝักไหมอันนี้เกสร นะครับ ก็คงต้องหา ผสมกับฝักข้างๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะติดครับ มีตะปุ่มตะป่ำละ นี่ อีกฝักหนึ่งที่กำลังรออยู่เนี่ยเพื่อนๆ เป็นไงครับ โชคเก้าชั้นด่างที่พี่เลซื้อมาเมื่อปีที่แล้วต้นละ สามพัน กว่าบาท สมัยนั้นราคายังไม่แรงนะครับยังไม่แรง เหมือนกับว่าเราเอาเงินไปลงทุน สามพัน แล้ว ได้แม่ไม้มาชนิดหนึ่ง พันหนึ่ง หมายถึงพันไม้นะครับ <laughs> ก็อยากให้คลิปนี้นะครับมาเป็นไอเดียเพื่อนๆชวนเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้นะครับต้นไม้ประดับบ้าน ได้ทั้งความสวยงามได้ทั้ง ความเพลิดเพลินด้วยคลายเครียดด้วยในสภาวะแบบนี้ ไปไหนไม่ได้หรือโทษนะครับบางคนอาจจะตกงาน มองหาอาชีพนะครับ ในระหว่างนั้นเกิดเรา เพาะต้นไม้ปลูกต้นไม้อยู่แล้วเนี่ยลองหันกลับ มาดู ต้นไม้ที่เรามีก่อนที่บ้าน เริ่มจากต้นที่ใกล้ตัวที่สุดนะครับ <laughs> อาจจะเป็นหัวหอมกระเทียม หรือไม้ประดับอะไรที่เรามีอยู่ ลองศึกษาดู นะครับ ว่า มันพัฒนาหรือต่อยอดอะไรได้บ้าง นะ วันนี้อยากให้เป็นไอเดียเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากจะลงทุน ผมแนะนำเลย มันอาจจะใช้เงินส่วนหนึ่งแหละแต่ถ้าเรามีแม่พันธุ์หรือตั้งพันธุ์ได้ มัน ต่อยอดได้ครับ ขยายพันธุ์แล้วก็ โพสต์ลงโซเชียลทำการตลาดอ่ะโอเค หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่มองหาอาชีพเสริมมองหางานอดิเรกอยู่ รักใครให้ชวนปลูกต้นไม้นะครับแต่ถ้ารักมากมายให้ชวนทำประกันชีวิตนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ